จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ กฎหมายให้คณะกรรมการ บรรยาทนายความเนี่ยนะครับ เป็นผู้ที่ทำการ เลือกตั้งนายกและกรรมการสภาทนายความ ดังนั้นเนี่ยคณะกรรมการบรรยาทนายความจึงมีมติเอกฉันท์ให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการเลือกตั้งขึ้นไปวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีการแต่งตั้งโดยมีผมเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งและก็มีคณะกรรมการร่วมอีกสิบเจ็ดทั้งหมด สิบเจ็ด ท่านครับ
ค่ะ แล้วมีอำนาจหน้าที่ในคณะกรรมการชุดนี้อย่างไรคะ
อำนาจหน้าที่ของทางฝ่าย ต้องต้องพูดถึงคณะกรรมการอำนวยการเลือกตั้งเนี่ยนะครับในส่วนตรงหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีคณะกรรมการอีกคณะหนึ่ง
ครับ ครับ
คือคณะกรรมการบรรยาทนายความมีอำนาจการควบคุม การเลือกตั้งนะฮะนายกและกรรมการสภาทนายความเนี่ยให้เป็นไปตามกฎหมายกฎหมายก็คือพระราชบัญญัติทนายความของเราเนี่ยแหละครับแล้วก็ข้อบังคับว่าด้วยการเลือกตั้งนะครับการเลือก
ครับ ครับ
ใน
ตั้งของนายกและสภากรรมการสภาทนายความ
ค่ะหมายถึงในส่วนคณะกรรมคณะกรรมการมันแยกทนายความจะเป็นผู้ควบคุมการเลือกตั้ง
กรรมการ เลือกตั้ง
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่แต่งตั้งคณะ
กรรมการอำนวยการเลือกตั้ง
กรรมการในการเลือกตั้งด้วย
ครับ